ไพ่พรหมญาณจึงลงรายละเอียดบอกได้ลึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาในปีนั้นในคำถามนั้นๆเขามีโอกาสไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่เมืองนอกส่วนจะสำเร็จไม่สำเร็จบอกแล้วการอ่านไพ่พรหมญาณต้องดูอีกนะฮะสองใบประกบเสมอเพื่อสร้างบ้านจะสำเร็จไหมพอขึ้นไพ่อย่างนี้สบายใจนิดนึงแล้วว่าเออมีโอกาสสร้างแล้วสำเร็จนะเพราะถ้าเป็นเทพการก่อสร้างและงานช่าง สิ่งที่สอนไปส่วนใหญ่ดูเหมือนมันจะมีข้อความ keyword สั้นๆง่ายๆเนาะแล้วมันจะไปต่อไปต่อลูกค้าได้ยังไงนะเดี๋ยววันนี้คุณจะรู้ แต่ทุกครั้งที่เห็น พวกคุณไปประกอบอาชีพได้เห็นคนที่ดูดวงไปประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆมันก็ทำให้เรามีความสุขที่จะยืนอยู่ตรงนี้วันหนึ่งคุณจะเป็นเหมือนผมนะครับวันหนึ่งคุณดูดวงไปลูกค้ามีความแม่นยำคุณไปเห็นความเจริญเติบโตของเขาคุณก็จะมีความสุข ที่สำคัญอย่างที่บอกอ่ะคุณจะอิ่มบุญได้ทำบุญทุกวัน แล้วครอบครัวก็มีความสุขขึ้น
อุดมพรยีลำได้ดูแล้วก็มีความชื่นชอบนะชอบในในเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงนะครับก็เลยอยากจะมาเรียนอยากจะมีความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ
ถาปณีพินวิชิตค่ะชื่อเล่นชื่อมดค่ะ
อ๋อสมภารท่าหารค่ะ
ปัจจุบันทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มจากงานประจำค่ะ
เราอยากมีอาชีพที่แบบว่ามั่นคงในชีวิตตอนบั้นปลายชีวิตนะคะเพราะเราอายุเยอะแล้วอยากมีอาชีพเสริมที่มันสร้างรายได้ให้เราแบบว่าได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
พิชมนศรีมณีนพรัตน์ค่ะสนใจนะคะแล้วก็คืออยากที่จะมาเรียนรู้ด้านนี้อยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็ชอบไพ่พรหมญาณนะคะแล้วก็ติดตามอาจารย์จากสารพันมูใช่ไหมคะอ่ารายการนั้นเลยแล้วก็ได้ซื้อไพ่เขาเรียกซื้อหนังสือค่ะมาอ่านเองนะคะแล้วก็พออาจารย์ได้เปิดคอร์สอย่างเงี้ยค่ะเห็นคอร์สก็เลยสมัครลงมาเรียน
พี่ชื่อคุณชนกนกอยู่ไทยนะคะ
ชื่อแอนนะคะศิวการสุขแสงค่ะ
ก็คือดูตั้งแต่ไลฟ์สดดูดูทุกอย่างเลยนะคะที่อาจารย์ออกจริงๆแล้วตัวเองอะค่ะเป็นคนชอบเกี่ยวกับการพวกดูดวงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะชอบดูชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยมีความสนใจ
ที่ได้สนใจในตัวไพ่พรหมญาณนะคะเพราะว่าศรัทธาในครูบาอาจารย์ค่ะและก็ได้เห็นรุ่นพี่นะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เราก็อยากจะเป็นเหมือนเขา
ชื่อวาค่ะพอดีว่าว่าชอบเรื่องศาสตร์ของการดูดวงอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยก็ลองไปดูกับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอึ้งกับคำตอบที่แบบมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะหลายครั้งก็เลยตัดสินใจมาเรียนค่ะ
ชื่อนุ้ยค่ะสำหรับตัวนุ้ยเองนะคะคือนุ้ยเป็นคนชอบศาสตร์เรื่องการดูดวงอยู่แล้วแล้วคิดว่า การที่เรามาเรียนกับอาจารย์พรหมญาณนะคะ จะทำให้เราได้ความรู้แล้วก็นำไปใช้ในอาชีพให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
นันนะคะ เหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่พรหมญาณนะคะ เพราะว่าพื้นฐานนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยคนอยู่แล้วสำหรับนันนะคะว่าถ้าเราช่วยพลังบุญเราอ่ะจะดึงดูดทรัพย์พวกนี้กลับมา เพราะว่ามันเป็นความเมตตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินทาสิน ชื่อเล่นชื่อสัญชาติค่ะ อายุ สิบห้า ปี หนูรู้สึกว่าหนูชอบด้วย แล้วก็พอมาเรียนก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าอาจจะได้ใช้ในอนาคตได้
สวัสดีค่ะ ชื่อเจสสิก้านะคะ มาจากออสเตรเลียค่ะ เรียนกฎหมาย แล้วสนใจมาเรียนรุ่นไพ่พรหมญาณรุ่น เก้าสิบสอง เพราะว่าสนใจเรื่องโหราศาสตร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ที่บ้านมีธุรกิจสปา ก็เลยอยากจะให้ไพ่พรหมญาณเนี่ยเป็นแนวทางให้กับชีวิต ไม่ไม่ใช่แค่ธุรกิจและครอบครัว แต่ว่าญาติมิตรแล้วก็เพื่อนด้วย แล้วก็สำหรับตัวเองด้วยเวลาทำงานในศาล แล้วก็สำนักงานกฎหมายค่ะ
เวลาเข้ามาแล้วพวกนี้ก็จะคุยกันเฮ้ยกูอยู่ศาลอธิบดีกรุงเทพใต้นะเว้ยกูอยู่ศาลแขวงพระนครกูอยู่เขตศาลเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะเว้ยพวกนี้อวดกันนะมาถามผมมึงอะอยู่ศาลอะไร กูบอกกูไม่อยู่ศาลไหนกูไม่พอใจศาลไหนกูทุบแล้วสร้างใหม่เลย กูเป็นคนสร้างศาลศาลพระภูมิ กับศาลพระพรหม ชีวิต ชีวิตมันต่างกันมากเลย แต่มีความสุขกว่า
บรรยากาศเมื่อวานก็คือมาเรียนแล้วรู้สึกว่าเข้าใจลึกซึ้งถึงหัวใจของไพ่ค่ะ แล้วก็อาจารย์สอนเข้าใจง่าย สอนสนุกแล้วก็ตลกมากค่ะ คือไม่ง่วงเลยค่ะ
พอนุ้ยได้มาเรียนแล้วนะคะทำให้เราเข้าใจหัวใจของไพ่พรหมญาณมากยิ่งขึ้นนะคะ คือมันทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งมากกว่าการอ่านหนังสืออะค่ะ
อาจารย์พรหมญาณสอนง่ายมากๆ เข้าใจง่าย แล้วก็สนุกกับการเรียนมากๆค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ยากเลย
อาจารย์ให้ความรู้ได้เยอะมากก็จะได้รู้เกี่ยวกับว่าเออคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยคือลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะครับก็คือได้ความรู้เยอะมากนะครับ
ดีค่ะ เข้าใจมากขึ้น คือก่อนหน้ามีรุ่นน้องเขาแนะนำให้ซื้อหนังสือมาอ่านก่อน
ค่ะ
เพราะว่าระหว่างรอเรียนก็ลองอ่านดู ก็เข้าใจในระดับหนึ่งจากหนังสือ แต่ว่ามันไม่เข้าใจหมด แต่พอมาเรียนก็คือมันตอบโจทย์ตอบแบบความข้องใจของเราทั้งหมด
สนุกสนานดีค่ะอาจารย์สอนแบบหัวใจไพ่แบบโอ้ไม่เครียดหรอกค่ะ <laughs> ฟังแล้วอ๋อรู้ซึ้งหัวใจไพ่ทุกใบแหละที่มันมีความลับอยู่ในนั้นทุกใบซ่อนอยู่ทุกภาพเลยต้องมาเรียนค่ะถึงจะรู้ว่ามันมหัศจรรย์นะคะ
ใช่
มาเรียนหนึ่งวันนะคะตอนแรกอ่านในหนังสือก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะแต่ว่าหนังสืออ่านง่ายมากๆนะคะแต่ว่าอยากจะมาเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์เองนะคะได้หัวใจไพ่นะคะก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจไพ่มากขึ้นนะคะก็คือไม่ได้ยากเมื่อคืนกลับไปลองทบทวนก็คือสามารถที่จะอ่านได้
อาชีพนี้ต่อไปก็มันไม่จำเป็นต้องเป็นงานหลักอะทำเท่าที่ทำได้มีเวลาตอนไหนก็ทำ ก็เห็นเคสแบบนี้แล้วก็ประทับใจครับ ที่สำคัญคือเราทำหน้าที่แบบนี้ลูกหลายคนในห้องนี้ส่งลูกมาเรียนหลายคนเลยฮะคุณแม่ใช่ไหมไม่รู้บังคับหรือเปล่าจะไปบังคับเขานะ นะครับเพราะวันหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเดี๋ยวเขาซึมซับเองเขาอยากเรียนเอง แต่ตัวคุณทำให้คุณลูกเห็นก่อนว่านั่งดูดวงที่บ้านคุณแม่ได้แล้วพันหนึ่งสองพัน หนูไปทำงานประจำจบไปปริญญาตรีวันหนึ่งก็ได้สองพันหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยเดี๋ยววันหนึ่งเขากลับมาเรียนเอง ฉะนั้นก็ให้ตั้งใจ
เรียนก็คือเพราะใจรักรักในในศาสตร์ของครูบาอาจารย์ อีกส่วนหนึ่งก็จะประกอบอาชีพนะครับอยากจะเป็นคืออาชีพเพื่อเพื่อที่จะได้เกี่ยวกับช่วยเหลือผู้คนนะครับหาทางออกให้กับคนที่มีความทุกข์เขาเข้ามา อยากจะไปช่วยเขา
คิดว่าจะประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริม หรือถ้าหลังจากว่าเราเกษียณเราก็จะมีมีมีงานทำต่อไป โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือมันมีความวิชาความรู้ติดตัวได้ตลอดชีวิตเลย
วิชานี้เป็นวิชาที่ได้ทำบุญตลอดแล้วก็เรามีจุดมุ่งหมายว่าตั้งปลายชีวิตเราอยากจะช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ใช้ความรู้ของอาจารย์เนี่ยบำรุงพุทธศาสนาแม้ถึงจะไม่เยอะแต่เราก็มีความสุขกับตรงนี้ได้เงินมาแล้วก็ได้ทำบุญ
ใช่
แบบไม่เดือดร้อนตัวเองอ่ะได้พึ่งได้ช่วยคนอื่นด้วยนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือเอาไว้เช็คดวงตัวเองนะคะแล้วก็แก้ไขพื้นดวงแล้วก็ตั้งใจอยากที่จะนำไพ่พรหมญาณนะคะนำไปเปิดดูดวงนะคะแล้วก็ไปแก้ไขดวงชะตาให้กับท่านอื่นๆต่อไปอะค่ะ
ที่พี่มาเรียนตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะหนึ่งใช้ในธุรกิจของตัวเองอะค่ะที่จะต้องแบบทำอะไรต่างๆอะนะคะในกรณีที่พี่แบบว่ามีความชำนาญแล้วรู้เรื่องไพ่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะนำไปประกอบอาชีพด้วยค่ะ
ที่สนใจมาเรียนนี่ก็คืออยากเรียนเป็นอาชีพค่ะเพื่อจะได้เลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวค่ะ
ส่วนตัวนะคะพอดีว่าเอาไปดูเรื่องของการทำงานทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะ
ค่ะสำหรับนุ้ยคือเอาไว้ใช้ประกอบอาชีพเลยค่ะ
จะช่วยคนไปเรื่อยๆค่ะแล้วมองว่าในอนาคตอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นศาสตร์ที่เยียวยาจิตใจคนได้แบบมหาศาลเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มทุกข์ทางใจมากๆเลยอะค่ะ
อาจจะฝึกดูก่อน แล้วก็หนูยังไม่รู้ว่าจะไปทำเป็นหมอดูเลยไหมหรือว่าจะเอาเป็นงานอดิเรก
หวังว่าอนาคตจะได้เป็นหมอดูด้วยนะคะอยากจะดูออนไลน์ดูดวงออนไลน์ค่ะให้กับหลายๆคนต่างประเทศเราตั้งใจไม่ใช่แค่จะดูให้แค่คนไทยแต่เราจะดูเป็นภาษาอังกฤษเลยเผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษเลยให้กับต่างชาติค่ะ